โอเคนะครับผมก็พบกันอีกแล้วนะครับ อยู่กับช่องแดนคุงเช่นเคยนะครับผม ก็นะครับผม Cookie Run Kingdom ก็ได้อัปเดตไปที่ 14เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เลิกโรงเรียนไปที่เรียบร้อยประมาณ4โมง15ก็ถึงโรงเรียนแล้วนะครับผม ก็จะมาบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับผม <coughs> ตัวนี้คือตัวอะไร เราจะมารับของกันเลย อันนี้คือทำภารกิจไปเยอะแล้ว อ้าว นี่ไงอีกอันหนึ่งดึง <coughs> แล้วก็จะมารับกันนะครับผม รางวัลชดเชยระบบไม่เสถียร1,500นะครับผม1,500พี่ไม่รู้ แล้วก็ตั๋วสุ่ม7ตั๋วนะครับ คุกกี้เมลเย2ดาว น่าจะปั้นให้เยอะกว่านี้เนาะ แล้วก็ได้ มอบคืนค่าใช้จ่ายการเปิดสล็อตวิหารสุดยอดวีรชนนะครับ 5,600 แล้วก็ได้รางวัลชดเชยสำหรับการ ยุติยุคทองแห่งการค้าชั่วคราวนะครับ มากันแล้วก็รับหมดเลยนะครับ ปุ๊บ เต็มคาราลี่ มานะครับผม ผมก็จะมาดูกิจกรรมนะครับ กิจกรรมแรกก็จะมีทดสอบขีดจำกัด Kingdom Arena นะครับผม อันนี้ก็อันเก่านะครับ นี่นะครับอันแรก อันที่สองก็จะเป็นเปิดกล่องช็อกโกแลต คือมันเป็นวันที่ 14 วันวาเลนไทน์นะครับผม ใครไม่มีแฟนมีแฟนก็แล้วแต่ ผมคนนึงละ โน โนมีครับ โนมีอะไร เปิดกล่องของขวัญไปเนี่ยครับ ต้องใช้เพชรนะครับ เปิดครั้งแรกจะได้ มันต้องเปิดครั้งแรกนะครับผม ครั้งเดียวแบบวันหนึ่งเปิดได้ครั้งหนึ่งก็จะได้เปิดฟรี แต่อันนี้มอบของขวัญให้เพื่อน ไป คนดูนะครับผม คนดู ถ้าแบบ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาเล่น stage episode ด้วย episode ครับ episode ที่ 16 นะครับ episode สุดท้ายนะครับ จะมาบอกทีมว่าจะใช้ทีมอะไรกันนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับ มีประมาณหนึ่ง มีหนึ่งกับสอง สองอัน สามอันนะครับผม มีสาม เอ้ย หนึ่ง สอง สาม ใช่ครับผม มีสามอันนะครับ ก็จะมาดูประกาศกันนะครับผม คุกกี้รสบลูพายนะครับผม ตัวนี้ผมไปอ่าน skill มาละ โคตรมหาถึก เอ้ย โคตรมหาโกงอ่ะ ไม่รู้ว่ายังไง มันโกงจริงคนดู อ่าน skill ไงก็โกงนะครับ อันนี้นะครับผม อันแรกก็เพิ่ม episode 16 นะครับ แล้วก็เพิ่มโหมด master episode 5 นะครับผม ไม่รู้อ่าน episode ผิดนะครับ ก็อีกอย่างก็เป็นเพิ่มคุกกี้รสบลูพายนะครับ ก็อ่านไปเมื่อกี้แล้วนะครับผม อันต่อไปก็จะเป็นเพิ่ม candy วิเศษชูครีมนะครับ คือชูครีมผมไม่รู้ว่ามันจะโหดไหมครับ ชูครีม เดี๋ยวไปอ่าน candy ให้ดูนะครับ แล้วก็เพิ่มรูปปั้น Kingdom Arena นี่ผมได้แล้วมั้ง เอ๊ะ ไม่ได้ แล้วก็เพิ่มชั้นวางรูปปั้น Arena นะครับ แล้วก็เพิ่มระบบ King นะ Music Hall Music Hall Hall เออถูกละ แล้วก็ขยายเวล 70 เป็น 75 ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มสล็อตและค่าปรับจ่ายลอตเตอรี่ที่วิหาร สุดยอดวีรชนนะครับ อันนี้คือดีมาก มันจะได้น้อยๆหน่อย แล้วก็คุกกี้ต่างๆนะครับ คุกกี้แสงจันทร์น่าจะโดน nerf นะครับผม ปรับคุกกี้แสงจันทร์แบบดีๆหน่อย ปรับแบบเนี้ยดีละ ความฝันแห่งหายนะ แห่งหายนะ นี่นะครับผม แล้วก็คุกกี้มิเวนะครับ คุกกี้รสมิลกี้เวย์นะครับผม ที่ช่างฝันจะไม่ถูกลุกลับ อ๋อ ซื้อแบบถ้าโดนอะไรนะ แสงจันทร์มาจะไม่ลุกล้ำความฝันได้นะครับผม ตึงเหมือนกันใช่ได้ มีบ้านนี่แหละคนดู มาเราจะมาดูในพีเอ้ยกดผิด มาดูใน PVP กันนะครับคนดู เราก็จะมาส่อง ชางเขาเล่นนะครับ เขาเล่นตัวใหม่กันหรือยังนี่ไงครับผมเวล75นะครับ เล่นตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะโหแต่ละตัวเวล75กันหมดละ นี่นะครับผมมีคนเล่นด้วยนะครับผมตัวใหม่นะครับ มาแล้วผมก็จะมาจัดคนให้คนดูดูว่าไอแดนมันแบบผู้ดวงดี number one number god แบบระดับโลกอะไรประมาณนี้นะครับ สุ่มได้ไม่ได้แน่นอนฮะ อะไร มาครับไอแดนก็จะมาจัดให้คนดูดูเลยนะกันนะครับผม นี่นะครับเรามาสุ่มตั๋วสุ่ม ทีละใบไปก่อน นึกว่าได้ดิคนดูคิดว่าได้สิ อัพมาไม่เป็นไรนะครับ ก็สุ่มไปเล่นไปเลย วิได้เศษหน้าวะแล้วครับ ได้เศษตัวใหม่นะครับ ปุ๊บไม่เป็นไร อันนี้แบบสุ่มครั้งเดียวมันออกยากอยู่แล้วคนดู ไม่ต้องหวังอะไรมากครับ เฮ้ยอย่างน้อยก็ออกตัวหนึ่งก็ได้นะ <laughs> มาครับเราจะมาสุ่มอันนี้ก่อน10 ครั้ง ไป ครั้งนี้เกลือครับ ดูแล้วก็เกลือ เป็นไงครับ มาครั้งต่อไป ปุ๊บ ครั้งต่อไปก็เกลือครับคนดู ทำไมเกลือจุงเลยอะครับ มาครับไม่เป็นไรนะครับ ผมก็จะมาสุ่มเต็มคาราเบลนะครับ มาคุกกี้รสบลูพายครับผมครั้งแรกก็เปิดประเดิมไปด้วยเลยครับ ไม่ออกครับแน่นอนครับ จากการคาดเดาไม่ครับออก ไม่ออกถูกครับ ครั้งต่อไปมันคือ step ปุ๊บ วุฟอ้าวเกลือ คนดู ขอสักตัวก็ดีนะทั้งเกมขอสักตัวก็ดีนะ เฮ้ยคนดู ผมว่าแปลกๆว่ะ ครั้งสุดท้ายคนดู เอ้า ผมว่า4 ครั้งไม่ได้นี่ก็เกินไปนะ เรียบร้อยครับ วิ่งมาสักหน่อยก็ยังดี ชื่นใจหน่อยคนดู ปุ๊บตัวเดียวครับ ขอแค่นั้น ขอแค่ตัวใหม่มา เท่านั้นแหละ เกมถือว่าจบ ฮะ ไม่จบสิ เฮ้ย นี่ปู่เพียวอ่ะ จะ 1 ดาวแล้ว ออกได้ปะ แค่นั้นแหละ ถ้าเกมออกให้ผมนะครับ ก็ถือว่าดีใช้ได้ เฮ้ย แสงจันทร์ มาเถอะ ขอร้องเถอะ อ้าว ตัวใหม่มา หากแตะต้องหนังสือเวทมนต์อะไรอ่านไม่ทันนะครับผม เอ้า ครั้งเดียวมาเลย อุ้ย รูปแบบคล้ายๆแสงจันทร์ ไม่ใช่แสงจันทร์ดิ โห หน้าตาอย่างเถื่อนตัวเหี้ยเนี่ย <laughs> อ้าว แต่ดูนี้แบบเป็นเด็กโปกอะไรประมาณนี้เปล่า นี่นะครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้ดาวเดียวก็ถือว่าไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ อยากได้หลายๆดาวนะคะที่รักค่ะ มานะครับผม ก็จะมาอัพตัวเป็นที่เรียบร้อยเลย ขอเปิดประเดิมด้วยการอัพตัวหน่อยละกัน ไหนวะ ตัวมันอยู่ไหนวะ นี่ไง เลเวลแค่ 49 เองเหรอ งกจังเกม อีกแค่ ไม่ใช่งกดิ เวล 30 มันใส่ได้แล้วไม่ใช่เหรอ จริงเนาะ นี่ ไหนตัวใหม่อยู่ไหน นี่ไง ฟุบ เรียบร้อยครับ เป็นเวล 70 เป็นที่เรียบร้อยนะครับคนดู แล้วไม่น่าอัพให้เป็นเวล 49 เลยเนาะ แล้วน่าจะอัพให้เป็นอันเนี้ย เป็นเวล 70 กัน อ๋อ เผลอๆ แม่งยากด้วยนะประเด็นน่ะ ไหนวะ ตัวมันอยู่ไหนวะ มาครับ จะมาอ่านสกิลแรกให้คุณดูดูนะครับ นี่นะครับ อ่านแบบสกิลไปเลย ความเสียหายตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุด 300,000 นะครับ ความเสียหายจากกีมัวนะครับ 134.6% นะครับ ของพลังโจมตี ฟื้นฟูพลังชีวิต 11 เอ้ย 115% ของพลังโจมตี แล้วก็เพิ่มการลดความเสียหาย 25% นาน 12 วินะครับ ดีมากนะครับผม พออ่านสกิลผมรู้สึกว่ามันตึงมาก แล้วก็ความกระหายแห่งกีมัวนะครับ ชาร์จความกระหายหนึ่งอัน เมื่อศัตรูอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ในเวลา 15 วินาที จะเพิ่มเอฟเฟกต์ดีบัฟ 10% ซ้อนทับสูงสุดหนึ่งอันไม่สามารถลบล้างได้นะครับ ถ้าคุณดูใช้แว่นตาคุณดูก็ไม่สามารถลบล้างได้นะครับผม หรือว่าตัวอะไรที่สมุนไพรก็ลบล้างไม่ได้นะครับ เพราะมันบอกว่าไม่สามารถลบล้างได้ ความกระหายเมื่อซ้อนทับเจ็ดอันจะปลดปล่อยพลังความเสียหายจากการปลดปล่อยพลัง แล้วก็อันนี้เป็นของคุกกี้ ในเวลา 1.5 วินาทีจะเสียหายสูงสุด 6 ครั้ง ความเสียหาย 1 ครั้ง 87.3% ความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิต 0.95% อื่นๆ นี่คืออะไรไม่รู้นะครับผม ความเสียหาย 1 ครั้ง 7.7% ความเสียหายสูงสุด 6 ครั้ง เป็นเวลาเสียหายสูงสุด 6 ครั้ง เป็นเวลา 1.5 วินาทีแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 15% เป็นเวลา 3 วินะครับ โคตรจะตึงอ่ะตัวเนี่ย คนดูคิดว่าไง น่าจะไม่ตันนะครับ เพราะว่าไม่มีเศษม่วงพอเนี่ยไอ้สีม่วงเนี่ย ตันแค่ประมาณ 70 กว่า เอ้ย 60 60 หรือ 50 วะ 50 ใช่ปะเอ้ย 50 ใช่ปะ ยังไง 50 จริง คือมันหาไม่ได้แล้วครับคนดู นี่ ผมเล่นไปหมดแล้ว หมดรอบแล้ว แล้วเขาใส่ท็อปปิ้งอะไรกันนะคนดูตัวเนี้ย มันมีแบบแนะนำปะ ผมว่า cool time แน่เลยอ่ะใช่ปะคนดู คนดูคิดเหมือนผมปะ cool time ลดความเสียหายอ่ะ โอ้พลังชีวิตเกลือ ไหนแป๊บนึงเดี๋ยวดูพลังชีวิตก่อนพลังชีวิต 73,000 พลังชีวิต 90,000 ทำไมมันบางจังวะคนดู จริงคนดูบางจัดลดความเสียหาย cool time แน่ประเด็นอะน่าจะใช่นะ ผมรู้สึกว่ามันบางแปลกๆไหน ขออนุญาตหน่อยละกัน cooldown 15 วิหรอ ถ้าเราเอาของอันนี้ใส่เดี๋ยวลองเอาของซอเบใส่แล้วกันนะ ขออนุญาตหน่อย ซอเบ แค่อยากลองเล่นเฉยๆ มามาดูผมก็ขอมาทดลองใน ไม่ใช่ PVP นะ โหมดนี้นะครับก็ลองมาเล่นกันเลย นี่นะครับ ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเอาไปเล่นในแบบโหมดนี้นะครับ episode 16 นะครับจนถึง episode 30 นะครับ แล้วก็น่าจะเอาแวมไพร์ไปด้วยนะ episode 30 อ่ะ ใช่ 16-30 อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปหน้านะครับไม่งั้นก็คลิปไหนคลิปหนึ่งนะครับ มาเราจะมาตีกันนะครับผมเราจะมาดูกันว่ามันโหดไหมหรือว่าไม่โหดผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ลองเล่นไปซะ อาจจะฮิวแรงลดความเสียหายโหดหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ หุย skill อะไรเนี่ยเมื่อกี้คือ skill อะไรคนดู ฮะแค่นั้นเหรอ damage อะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมมันเป็นแบบนั้นนะ damage อะรู้สึกว่ามันแปลกๆอะคนดู เนี่ย damage มันไม่ค่อยแรงนะ ไม่แรงจริงคนดูถ้าถามว่าแรงไหมก็ถือว่าไม่แรงเท่าไหร่ดูดิ แต่ผมเอา cool time มาน้อยไงอุ้ยทำไมมันแรงอย่างวะคนดู ฟบฮิวมา เราจะมาดู damage กันนะครับ ว่าแรงไหมโอ้ยเกือบตายเลยนั่นน่ะ ผมว่าทดสอบในนี้น่าอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ก็ได้ เราต้องไปทดสอบในarena ก็แล้วกัน อันนี้ได้เลยแป๊บนึงนะ โอ้ยอันนี้ได้ป้องกันนึกว่าจะได้เวทนึกว่าจะได้แบบเวทอันนั้นน่ะ จะอัพให้มันซะหน่อย ทีมนี้ก็ไม่ไหวหรอกเราลองทดสอบทีมที่ไม่โหดมาก พอดีผมไม่ค่อยเคยใช้นะ ทีมแสงจันทร์นี่โอ้โหแสงจันทร์เวล75เจริญเจริญทีมมัน ทีมนี้ผมว่าก็ไม่ไหวนะ เดี๋ยวลองแล้วกัน ลองเล่นแบบนี้แล้วกันนะคนดู ผมว่าต้องตายเกิดเอ้ยผมว่านี่แหละ <coughs> มาเราก็จะมาลองกันเลยนะครับ เขามีชาร์กด้วยอะชาร์ก10ดาวตันอะคิดดูดิ อุ้ยโคตรแรงอะมัน buff ให้กับตัวเองด้วยคนดู จริง buff ให้กับอุ้ยอุ้ยเกือบตายเลย ตัวเองอะตัวเองเกือบตายแล้วนะตัวเองอะฟุบอุ้ยตายเลยเหรอ บางจริงคนดู ผมว่าโคตรบางเลย แต่ skill ดีมากอะเนี่ย damage ก็700,000เองน้อยจริงนะคนดู ดูดิหรือตัวมันอาจจะไม่เก่งก็ได้นะ ว่าไปอย่าง อันนี้ก็ไม่รู้แล้วแต่คนนะเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ซอเบดีกว่าเยอะเลยผมว่า จริงปะแปลกๆป่ะคนดูตัวเนี้ยถามว่าเก่งไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ มันต้องเล่นแบบทีมไหนอ่ะ มันต้องหาทีมไหนไปสู้วะคนดู เคยนี้ไม่เข้าใจจริง ข้ามเลยโหทีมนี้เจอกับตายหาแน่ดูทรงแล้ว ทีมไหนดี ทีมนี้แล้วกันเนาะ เราจะลองดู ไม่มี damage เนาะคุณดูว่าปะต้องทำยังไงดี ลองไหมเนี่ยแบบนี้ แบบนี้เลย มันแบบเอ้ยไม่รู้จะพูดยังไง มันก็ไม่ได้เก่งเลยปะดูทรงอะมันไม่ได้เก่งจริงอะแล้วแต่คนคิดเปล่าหรือว่าไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันไม่เก่งจริงนะคนดูด้วยเราต้องใส่ damage แรงๆวะคนดู damage ปะลองไหมอะ น่าคิดนะถ้า damage อะ หุยโจมตีแรงสุดเลยเหรอ คืนชีพเปล่า น้องมันคืนชีพ เพราะว่ามันแปลก แปลกนะ คืนชีพเปล่าหนุ่มหนุ่มคืนชีพเปล่าหนุ่ม เฮ้ยทำไมมันแปลกๆวะทำไมมันแรงอยู่ดีก็แรงเฉยเลย เริ่มแล้วเริ่มงงแล้วกู damage มันก็พอได้มันไม่ได้แย่ แต่ก็แย่นะผมว่าไม่ดูดิโคตรเบาอ่ะคนอุ้ยแสงเลเซอร์อะไรวะ อุ้ยเกือบตายเลยนั่น เขาสะสม damage ปะไม่ได้สะสมนะ จริงคนดู1.5 ล้านเหรอ damage รอ damage ใส่ดีกว่าเพราะมัน cooldown แค่15เอง นิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อย ใช่ปะ ลอง ไม่ลองไม่รู้ ตามนั้นปะคนดู ใส่ให้ซอเบกลับไปเหมือนเดิมซอเบ ตังกูยิ่งไม่มีอีกเนาะเจริญจริงๆตังกู หายแสบหายสอยเลยครับพี่น้อง ถ้าเราใส่ damage และแสงเลเซอร์มันเป็นตัวอะไรวะ คุณดูเห็นเลเซอร์ปะ แบบแสงเลเซอร์ฟลิวแบบ damage ใช้ได้นะแสงเลเซอร์นั่นน่ะ ลองลดความเสียหายโจมตีไปแล้วกันลองดู นี่ลองแบบนี้ดีกว่า หุยรู้ว่าโหดว่าทีมนี้ หุยแรงว่ะคนดูแสงเลเซอร์ของไอตัวนี้เปล่า ไหนขอดู damage หน่อย ไม่ได้เย่เท่าไหร่ เพราะแค่มันโจมตีแค่ครั้งเดียวเองใช่ปะ ทีมเนี่ยจัดเลยแพ้ก็แพ้เจอกับแสงจันทร์นี่ผมเจอกับแสงจันทร์ทีไรแพ้ตลอดแต่อาจจะไม่โหดเลยก็ได้มั้ง มันโดน nerf หรือว่ามันโดน buff วะไปอ่านไม่ค่อยเท่าไหร่วะ นี่ไงโหดกว่าเดิมอีกเฮีย แรงจังวะ หุยหุยหุยอะไรอ่ะ คนดูเห็นเปล่า หุยคนดู เนี่ยแสงหุย เฮ้ย ตัวโหดคนดู ตัวโหดแล้ว เปลี่ยนละ เปลี่ยนอารมณ์แป๊บ ตัวโหด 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 โหดจริง โหดจริง อุ้ย damage พอๆกับซอเบเลยนะ ชนะแสงจันทร์ด้วย เฮ้ย กรีดอะไรอะแสงอะไรวะแม่งแรงชิบหายเลย ตาฝาดไปเองเขาก็ไม่รู้นี่ ทีมนี้แล้วกัน อะไรอ่ะคนดู ผมว่าเวอร์จริง ไอตัวนี้แม่งเวอร์จริง เวอร์จริง เวอร์จริง โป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  ฮิวก่อน อุ้ย เกือบตายแล้วนั่น โอ้โห เจริญ อุ้ย แสง แสงครับ คุณดูเห็นแสงปะเมื่อกี้ แสงอีกแล้วอ่ะ อุ้ย อุ้ย ฮิวให้ตัวเองเลือดเต็มแป๊บเดียวเลย ดูดิ ดูดูดู เลเซอร์อะไรวะ ไอตัวนี้มันใส่ damage ครับคนดู damage ลดความเสียหาย cool time ผมว่าเถื่อนมากตัวนี้ ดูดิ damage แรงสุดเลยนะเว้ย ตัวนี้ลูกรักผมครับ ตัวนี้ลูกรักผม จะพาน้องขึ้นสวรรค์มาจากไหนวะ ทีมนี้อาจจะเป็นโหดก็ได้นะทีมแบบเนี้ยที่ผมจัดอะเฮ้ย น่าสนใจนะทีมแบบเนี้ย 20 กว่านาทีแล้วไง คือทีมนี้แม่งหนุกจริงเว้ย ไม่หยุดไม่ได้จริงอะเพราะอะไรอะก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย แต่ทีมมันก็แรงชิบหายเลย ฮิวให้กับตัวเอง ดูดิ ฮิวให้กับตัวเองเลือดตัวเองเต็มอ่ะ ตัวนี้โป ลูกรักผมละคนดู ผมบอกเลย ได้เวลาจับเล่นซะหน่อยแล้ว ใช่ จับเล่นเลย ชิว นี่เปลี่ยนทีมเลย ไม่ต้องรีรอแล้ว นี่คนดู เน็ตไม่เสถียรเอา คนดูครับ เดี๋ยวผมจะไปทดลองทีมอื่นๆนะเขาจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับคนดู เดี๋ยวผมจะไปทดลองตัวอื่นๆหรือว่าตัวที่เข้ากับตัวนี้มากกว่าเดิมนะครับ แล้วจะมาทำคลิปให้คนดูดูนะครับ episode 16 รอไว้ก่อนนะ คนดูครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ